วันๆของเด็กปี 3ก่อนฝึกงานทำอะไรบ้าง
EP 9
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ตื่นเช้าเป็นพิเศษแต่จริงๆก็สายแล้วแหละ เพราะวันนี้นะคะเราก็จะไปร่วมกิจกรรมของทาง CIB และไทย PBS จัดขึ้นที่ตึก 11
อ้าวยังไม่เข้าอีกเหรอ สวัสดีค่ะสุดสวย
สวัสดีค่ะ ไม่สายค่ะ
ไม่สายโอ้ยมาพอดีนี่นาแล้วเพื่อนเราอยู่ไหนล่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โหเราทำคลิปแล้วเหมือนกันค่ะ
ไอ้นี่ไม่ได้ทำคลิปรีวิวนะไอ้นี่ทำ vlog week
โอ้โหวีค่ะ
เป็นกิจกรรมที่เตือนภัยเกี่ยวกับการหลอกลวงทางออนไลน์นะคะ แล้วก็วิธีป้องกันจากมิจฉาชีพ
เก็บไว้ดีนะถ้าอดนี่เอ๊ะถ้าหายแล้วอดเลยนะ
โอเคค่ะ
ใช่หรอ
ใช่
ไม่แต่มันมีเค้กหลายอันนะข้างในลอง
อุ้ยอันนี้
โอ้ย
ไม่ดีกว่า
เอ้าอะไรวะ
มานั่งกินของว่างนะคะ เป็นอาหารเช้าแล้วก็ไปเล่นกิจกรรมเอาของรางวัลก่อนเลยก่อนจะเข้างานกันค่ะ
กิจกรรมนี้ชื่อว่าอะไรคะ
ไทยพี
มองไม่เห็นเลยเพราะเตี้ยสัตว์ มีอีเป็ดสองคนนะคะอยู่ข้างหน้าเรา
สองคนซึ่งตอนนี้เขายังไม่รู้ว่าเราเขารู้แล้ว
เลยครับสุดหล่อผมได้ยินทุกอย่างแต่ผมแค่ไม่สนใจ
ดูดินั่นแหละกูถ่ายไม่ได้สวยค่ะ
อันนี้แหละ
เฮ้ยบางทีคนเป็นเด็กก็โดนหลอกได้นะ เฮ้ย
อันไหนที่ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ ใช้ AI บ่อย fact checking มีความสำคัญอย่างไร
เทียบ fact checking คืออะไรมึง
ก็คือไม่ fact คือความจริงเช็คคือเช็คความจริง
อ๋อเดี๋ยวเก่งมากเพื่อนกูเก่งมาก
แล้วอันไหนล่ะ
นี่ไง
ใช่เหรอเออ
เก่งเพื่อนกูเก่งไม่ได้เต็มแล้วนะแต่ไม่ได้เต็มแล้วนะตั้งแต่แรกรูปแบบใด
ลูกนี้ค่ะรูปแบบนุกนี้
รูปแบบนี้
รูปแบบเพื่อนหนู
เพื่อนเป็นแค่มิจฉาชีพ
อ่ะ
อะไรแพลตฟอร์มนะ
นี่ไงนี่ไงรู้แล้ว
ถูกต้องเก่งมาก4 คะแนน เย้
และกระเป๋า
กระเป๋ามี Post-it แล้วก็สมุดค่ะ ภาพที่ AI
Post-it ดีกว่า Post-it ขอบคุณค่ะ เพราะเราเป็นแฟนกันไงล่ะ เราเป็นแฟนกันนะคะทุกคน เย้ ตอนนี้เราเข้าห้องแล้วนะคะทุกคน อุ้ยมืด
ซึ่งในงานนะคะก็ได้ความรู้มากมายเลยเกี่ยวกับการหลอกลวงบรรยากาศคือสนุกมากๆ
และสำหรับคนที่ตกเป็นผู้เสียหายนะฮะบางทีเนี่ยเขาไม่เคยได้รับรู้ข่าวสารมาก่อนและส่วนใหญ่แล้วที่ผมมีโอกาสได้คุยกับผู้เสียหายที่จะเตือนภัยต่อไปด้วยแล้วกันนะครับ
แก้วเมซอนนะทุกคน
ครับ
ไม่ใช่
อ่า
แก้วใหญ่เลยน่ารักมาก
ร้องแรปเหรอโอ้ยอยากดูจังเลยอ่ะ
นี่ไง นี่ไง
น้องนภัสสร
รางวัลสมน้ำหน้าคุณ
และที่สำคัญนะคะ เราก็ได้รางวัลชมเชยด้วยจากการที่เราส่งประกวดคลิปไปนะคะแบบ <laughs> อันนี้
ดีใจด้วย
หลังจากจบกิจกรรมนะคะ ก็ไปรับกล่องข้าวมื้อเที่ยงค่ะ วันนี้เราก็เลือกเป็นอันนี้นะคะ แต่บอกเลยคือไม่อร่อยมากมันไม่อร่อย
ทุกคนวิธีกินเค้ก วิธีกินโค้กให้อร่อยนะคะ ต้องทำอย่างนี้ค่ะ
ก็ผ่าก่อนนะคะ
เราฝากก่อนนี่
ก็ผ่า ก่อนนะคะ
แล้วก็กระดก
กระดก
งงงงงงง
อร่อยมาก
เสียใจนะคะ กินเสร็จแล้วก็เดินทางไปลองเกตที่เมเจอร์ค่ะ แต่ก่อนจะไปนะคะ เราก็แวะทำธุระก่อน วันนี้ก็จะมาทำความสะอาดแหวนสักหน่อยค่ะที่แพนโดรา จากนั้นก็ไปรอเพื่อนล้างแว่นนะคะ แล้วค่อยไปลองเกตที่เมเจอร์
โอป้า ยารุยารุ โอป้าสวยเน่
ตอนนี้เราก็มาตรงเมเจอร์นะคะทุกคน เจะเดินตามมาดู
ร้องเพลงไป 3 ชั่วโมงจุกๆเลยค่ะ คอแทบแตก ร้องเสร็จแล้วก็ไปเอาแหวนแล้วก็กลับหอกันค่ะ